ตอนนั้นลูกอายุกี่ขวบ ลูกสาวคนโตอายุกี่ขวบ อยู่ป.5 ใช่ไหมเขาเริ่มมีความคิดแล้ว ว่าพ่อถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็คงจะไม่ดีอะไปเล่นการพนันบ้าการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะ เย็นนั้นน่ะเขาเรียกเรากินข้าวพ่อกินข้าวดิ เราก็เอาลูกทำต้มยำให้อ่ะ ถ้วยลายไทยอ่ะ มีฝาครอบด้วยนะโอ้แล้วก็เอาข้าวมาตั้งอย่างดีเลยนะเราก็ตั้ง เฮ้ยพอเปิดถ้วยต้มยำ มีไพ่2 ใบ โอ้ย เราก็อึ้งเลย โอ้โห ต้มยำไพ่ให้พ่อกินอ่ะ มันก็วัดดวงว่าพ่อจะตีหรือเปล่า เราก็ตีลูกไม่ลงว่ะ อึ้งไปเลยว่ะ หันหน้าไปมองแม่มัน มึงบอกลูกเปล่าวะ ดีนะบอกไม่รู้เรื่องอ่ะถ้าไปสอนลูกให้ทำนะมึงโดน
อ๋อลูกสามคนนี่ลุมกันเลยใช่ไหมลูกสามคนนี่ลุม
ไอ้คนเล็กมันไม่รู้เรื่องหรอกใช่ไหม เพราะลูกมันห่างกัน3 ปี 3 ปีไง
แดงคนโตมกว่าวอด
คนโตมันรู้แล้วนี่ โอ้
เห็นบ่อยใช่ไหมก็เลย แล้วหลังจากนั้นก็กินต้มยำต่อไป
ไม่โอ้โหเราคิดแน่
ไม่ได้เลิก ไม่ได้เลิกแต่หยุด
ตอนนั้นนะที่ ตอนนั้นเพิ่งจะโดนจับไปครั้งที่1ผ่านไปหมาดๆแล้วยังมาโดนอีก2 ครั้ง ทุกวันนี้นะไอ้เพื่อนที่เคยเล่นด้วยกันนะบอกพวกมึงรอให้กูเกษียณก่อน
เกษียณแล้วถ้าโดนจับเป็นไง
เจอกัน ไม่กลัว มันปลดเราออกจากบำนาญไม่ได้ ใช่ไหม
กินเหล้าเนี่ยมันเสียตังค์อย่างเดียว
อ๋อ
แต่ถ้าเล่นไพ่เนี่ย
เล่นไพ่มีได้มีเสีย
แต่กูรู้อย่างหนึ่งว่าสกายแลบอะไม่มีแล้วตอนนี้ เดินไปนะตั้งนะ น้องสาวจะช่วยพี่เรื่องของมัน สกายแลบไม่มีเงียบเลยฮะ กูมีผู้มีอิทธิพลที่นี่นะสั่งได้สกายแลบ
ตราบใดที่ ไอ้เกิดกลับโรงแรมได้เนี่ยกูไม่
สวัสดีครับ เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 9 เมษายน 2558 นะครับ ผมก็ยังพักค้างแรมอยู่ที่ หนองคายนะครับ โรงแรมพันทวี วันนี้ก็จะเดินทางกลับนครปฐม กำหนดเคลื่อนรถก็ 8 โมงเช้านะครับ ขณะนี้ก็ 6 โมงเกือบจะครึ่งนะฮะ ไม่มีใครตื่นมาเลยเนี่ยผม <coughs> ออกไปเดินดู รอบๆแล้วยังไม่มีพรรคพวกตื่นมาเลยนะครับนะ ก็คิดว่าเมื่อคืนนี้ คงสังสรรค์กัน ค่อนข้างจะดึกหน่อย ช่วงเย็นเราไปรับประทานอาหารกันที่ ครัว เคียงเขื่อนเคียงโขงไม่ใช่เคียงเขื่อนเคียงโขงนะฮะ ติดแม่น้ำโขงนะไปรับประทานอาหารเย็นร่วมกัน ทั้งคณะ ประมาณ 30 คนนะ30 คนที่มากัน ก็ สนุกสนานเบิกบานกันดีทุกคนนะฮะ เรา แยกตัวกลับมาพักผ่อนก่อนนะ สำหรับที่ ดื่มก็จะอยู่กันต่อก็ไม่ทราบว่าเขาจะกลับกันมาเมื่อไหร่กันนะ ก็ยังไม่มีใครตื่นออกมานะฮะ Good morning สวัสดี ครับ Good morning.
Morning sir, how are you?
Oh.
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น Mr. Kit. You change your name?
Oh.
Mr. Grit.
Oh.
จากไม่กิน
ยากนั่งไง
ไม่
ดาว
เอาไว้บนรถก่อนเอาไว้บนรถยัง
ไว้เรียบร้อยแล้ว เอาลืมส่งภาษา
ไม่ต้องถ่ายเรากินเถอะ มา กินยา มาต้ม อะไรก็ไม่เอาเหี้ยร่างกายไม่แข็งแรงไม่ได้อะไรเลยกูจะกินมากมึงเลย ถือว่าไม่ได้นะแจกกาแฟ
ไลน์ไม่ได้เลยเนี่ยเล่นไลน์ไม่ได้เลย
เฮ้ยได้ไปกดล็อก
กินไปยังไงได้คนเดียว
มึงต้องทำให้ได้
สวัสดีตอนเช้าของวันที่10
อ่า
สอนได้วันนี้ทำได้
เมษายน 2558 เราอยู่นั่น
มึงมั่วดิเออ
เอาอะไรนะเจ้าอะไรนะ ไก่ไก่นะ
โอ้โหก็จะรอก็ไม่รู้เขาจะลงมาแบบ เห็นว่าหายไปไหน เห็นว่าหายไปไหน
มีเสียงแว่วๆเข้าหู แป๊ด มีเสียงแว่วๆเข้าหูเขาบอกว่าแป๊ดนี่อยู่ห่างไม่ได้ ห่างมันซื้อชิบหาย อืม มื้อกลางวันที่ เขาสวนกวางเขาสวนกวางไก่ย่าง
เราเลย
ครับผมไก่ย่าง
โตข้างหลังก่อนแล้วก็หันมาข้างหน้า
ไก่ย่างวันนาที่เขาสวนกวาง
ครับผม
จังหวัด
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นนะ
ของดีเมืองขอนแก่น
ครับผม
ครับผม
อร่อยครับเมื่อกี้สั่งตัวหนึ่งกินสองคนกับเมียเมียกินไปซีกหนึ่งเรากินโอ้โห เออเมียยังกินหมด
เพราะว่า เราทำ
เออ
ไอ้ก็วันที่31 มีนาเนี่ยเดนิวเขาไปลงของดีเมืองขอนแก่นมีผ้าไหมชนบท
ครับอืม
อะไรอ่ะ คุณเชียงบ้านไผ่ไก่ย่างเขาสวนกวาง
อืม
ก็มาถ่ายหน้าเตาแต่เขา แล้วก็เอาไปลงหนังสือพิมพ์
ครับ
นี่ลงยูทูบใช่ไหม
ยูทูบ
ยูทูบเลยกดยูทูบก็ได้
อ่า
แค่นั้นไอ้กำมังนี้มาจ่อตูดให้มันให้ความร้อนอยู่
พอของเดิมเลยจริงๆเลยเนี่ยทำมาประโยชน์จากมัน
อ๋อ
แต่ที่ไปทิ้งนะ
แต่ที่ยังไปทิ้งใช่
ไอ้นั่นก่อนกลางไกลเขาก่อนไกลเป็นละครแต่ตัวตั้ง
ได้ เราก็ ไปตอนหลังมาก็เอาเหล็กมาออฟ
แปลงเป็นเหล็กก็ยังไม่ดีนี่ใช้เหล็กนะ
เหล็ก ไปเหล็กมาเลยเอาสแตนเลสเลยกันเนี่ย
อ่า <laughs> ค่อยๆพัฒนา
การขโมยวิชาไปแล้ว
อ่า
ไม่เป็นไร
อันนี้เฮียเขายินดีให้ไปไทย
ยินดีอยู่แล้ว
ไปเผยแพร่
ครับ
เราภูมิปัญญาไทย
มีที่ไหน ทำได้เลยเราก็เราบอกว่าเราภูมิใจสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดขอนแก่นคนเขากวางมีอาชีพ
นะเออ เออ อ่า
ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าอาชีพเราจะยั่งยืนขึ้นอยู่กับตัวเอง
ใช่ใช่
นะ
ไม่ได้ทาเลย
ไม่ฮะไอ้น้ำมันกระเทียมเจียวเลย
น้ำมันกระเทียมเจียว
อืม
ทาให้มันหนังมันตึงหนังมันกรอบเหมือนเราย่างไงหมูหันอ่ะ
อืม อืม
แล้วนี่โอ้ตอนนี้เราไม่ได้สั่งไก่เอามาทำเองแล้วนะให้เขาทำส่งเลย
ไม่ฮะเราก็ยังทำเองอยู่ครับ
เราโอ้แล้วคนงานโรง
อืม
เดี๋ยวนี้ความเนี่ยความ
เชือดอ่ะ ไม่
เดี๋ยวนี้
แล้วโรงเชือดเรามีลูกน้องเนี่ย
โอ้เชื่อเดี๋ยวนี้พี่ผมซื้อเครื่องให้เขาได้20 กว่าปีแล้ว
เครื่องตี
อ๋อ
เครื่องถอนขนอ่ะ
อ๋อ
เป็นปุ่มเป็นถังสแตนเลสแล้วเป็นปุ่มขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
โลเครื่องตี แต่มันก็ไม่หมดนะ
ฮะ ไก่45 วันครับเฉลี่ย40 ถึง 45 วันอยู่แล้วไม่เด็กกว่านี้ไม่
แต่เครื่องตีมันก็ไม่หมดต้องมาเก็บอีก
ครับ มันยัง มันก็เร็วกว่าสมัยก่อน
อืม
เพราะสมัยก่อนใช้มือถอน แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ผ่าท้องให้เราอย่างเดียว
แล้วก็
ท้อง
ผ่าท้องล้างแล้วก็เราก็มาล้างอีกรอบหนึ่งแล้วก็มา
ใครเที่ยวไทยต้องอย่างพวกผมนี่แหละครับนะฮะต่อไปถ้าใครได้
ครับ
เผยแพร่ชื่อเสียงของไก่ย่างวันนาแห่งเขาสวนกวางขอนแก่นนะครับแวะเวียนมานะฮะที่นี่อร่อยมากเลยครับนะเราชาวนครปฐมมาชิมกันแล้ว รับประกัน
นี่โพสสัญลักษณ์ป้ายไก่
อืม
โพสเลยไปนครปฐมก็ต้องไปกินอะไรอ่ะ
ไก่กะปี้ไก่กะปี้ ไก่กะปี้
คนเก็บ
คือร้านไก่ย่างวันนาเขาสวนกวาง
ผม
นี่
กว่านี้ผม เอาที่นี่หาที่นั่งไม่ได้
อืม